เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้น น้ำฝนรีบตื่นแต่เช้า เปิดหน้าต่างรับแสงสว่าง ไปอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียน วันนี้น้ำฝนและเพื่อนๆต้องแสดงบนเวที มีกิจกรรมร้องเพลง เล่านิทาน และมีกิจกรรมชมรม ชมนุม ที่นักเรียนเลือกตามความถนัดและความสนใจ
คุณครูยืนอยู่หน้าประตูโรงเรียนด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส สวัสดีค่ะคุณครู นักเรียนสวัสดีทักทายคุณครูด้วยน้ำเสียงไพเราะ สวัสดีค่ะนักเรียน แต่งตัวให้เรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านแสนสุขอยู่ในชุมชนชาวกูย หรือชาวส่วย ชาวกูยมีผมดกหยิกหยอย จมูกแบน ริมฝีปากบาง ผิวดำ มีนิสัยดี อารมณ์ดี ขี้อาย จริงใจ ซื่อตรง มีความงามด้านจิตใจ ที่โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ ห้องสมุด มีหนังสือให้ศึกษาค้นคว้ามากมาย มีร้านค้าขายวัสดุอุปกรณ์การเรียน ขายอาหาร ขนม เครื่องดื่ม มีสนามกีฬา ถึงเวลาเรียน นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียน เป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณครู ก่อนเรียน และหลังเลิกเรียน นักเรียนพนมมือไหว้พระสวดมนต์เป็นประจำ น้ำฝนกับนุ่นเป็นเพื่อนรักกัน ถนอมน้ำใจกัน ส่งเสริมกันในทางที่ดี นุ่น พักกลางวันนี้ไปห้องสมุดไหมจ๊ะ น้ำฝนถาม ไปจ้ะ จะได้อ่านหนังสือนิทานสนุกๆ และได้ความรู้ด้วย นุ่นตอบอย่างดีใจ พักกลางวัน น้ำฝนและนุ่นไปห้องสมุด พบกระเป๋าเงินวางไว้บนโต๊ะ จึงเอาไปให้คุณครูประกาศหาเจ้าของ คุณครูขอบใจนักเรียนทั้งสองคนนะคะ หนูเป็นเด็กดีมาก ไม่คิดอยากได้ของของคนอื่น คุณครูชื่นชม น้ำฝนและนุ่นยิ้มอย่างภูมิใจ และตั้งใจเป็นคนดี ทำความดีต่อไป เราไปอ่านหนังสือกันเถอะ ยังพอมีเวลาอ่าน แล้วจะได้ไปเรียนต่อภาคบ่าย น้ำฝนชวนนุ่น กิจกรรมการเรียนการสอนวันนี้สร้างความสุขและเกิดการเรียนรู้มากมาย นักเรียนได้เรียนปนเล่นอย่างสนุกสนาน และกลับบ้านด้วยความปลอดภัย